Honda นะคะ ตัวนี้ HRV หนึ่งจุดแปด RS นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปสุดๆ เลยนะคะ ตัวนี้multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control paddle shift นะคะ ตัวนี้นะคะตัวซันรูฟนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยสบายๆเลยนะคะ Area สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มมีรถ Crossover Honda นะคะ ตัวนี้ HRV หนึ่งจุดแปด RS นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปสุดๆ เลยนะคะ ตัวนี้จะมีซันรูฟด้วยนะคะ มาแนะนำเลยนะคะ รถป้ายแดงมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ มาดูกันนะคะภายนอกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟ Full Full แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ two-tone โครเมียมตัดด้วยตัวรังผึ้งสีดำสวยๆเลยนะคะคันนี้อ่าสปอยเลอร์สีดำซุ้มล้อสีดำนะคะ ลงตัวนะคะ ดีไซน์ดูดีมากๆเลย แล้วมาดูที่ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ two-tone นะคะ ลาย ห้า ก้านจากโรงงานเลยนะคะอ่าด้านในด้านในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทรงสปอร์ตหรูๆเลยนะคะอ่า มาดูกันนะคะที่ตัวตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะเป็น อี พี เอส นะคะ ตัวนี้multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control paddle shift นะคะมาดูกันที่เรือนไมล์นะคะ แค่ หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ รถป้ายแดงมือเดียวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะมาดูกันที่ตัวจอนะคะ เป็นตัวจอ touch screen นะคะ เจ็ด นิ้วนะคะแอร์นะคะ เป็นระบบดิจิตอลใช้งานง่าย ๆนะคะ ตัวตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดสปอร์ตให้ และก็ตัวเบรกไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีตัวเบรกโฮให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตัว crossover เนี่ยมันไม่ได้เล็กนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขับนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ ตรงสบายเลยไปทั้งครอบครัวก็ได้นะคะอ่ะเบาะหนังสภาพดีด้านหลังนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวซันรูฟนะคะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยสบายๆเลยนะคะ area มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัว RS นะคะ เครื่อง VTEC นะคะ เครื่อง พันแปดร้อย นะคะ ตัวนี้ตัวตัวไฟด้านหลังก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะหรูหราลงตัวด้วยตัวนี้นะคะ ตัวสีเทานะคะ ตัดด้วยสปอยเลอร์สีดำนะคะ สวยลงตัวทีเดียวเลย ด้านท้ายนะคะ บอกอย่างที่บอกอะตัว crossover เนี่ยไม่ได้แคบนะ ด้านท้ายเราสามารถวางสัมภาระได้เลยนะคะ พับเบาะไปก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว โปรต้อนรับสิ้นปีก่อนปีใหม่นะคะ ราคาดีนะ ราคาเดิมนะคะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน โปรโมชั่นพิเศษลดไปอีก สองหมื่น บาท เหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ส องจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ไฟแนนซ์กำหนดนะคะ ตามเงื่อนไขไฟแนนซ์กำหนดเลยนะคะ โทรมาปรึกษาพี่แหม่มได้ เครดิตดีสามารถรับรถภายในวันเดียวได้นะคะ โทรมาปรึกษาข้อมูลได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการรถใช้งานสภาพดีๆนะคะ โทรมาเลยค่ะ